สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก 5 คู่อย่างเช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมครับแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอื่นๆอีกมากมายครับ ใครสนใจครับเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ คู่ระหว่างทางด้านเบลเยียมครับ อันดับ 6 ของโลกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอิตาลีครับ อันดับ 9 ของโลก คู่นี้เตะกันตอนตี 2:45 ครับ ที่สนามลอยโบดวงครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบปอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เป็นทางด้านเบลเยียมครับ ชนะ 1 ครับ และอิตาลีชนะ 3 ครับ และเสมอกันไป 1 เกม นัดล่าสุดครับ อิตาลีครับ เปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับ ที่ 2-2 ตารางคะแนนล่าสุดครับ เบลเยียมครับ แข่ง 4 ครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ได้ 6 เสีย 7 มี 4 คะแนน อยู่ที่ 3 ของทางด้านกลุ่ม A ส่วนทางด้านอิตาลีครับ แข่ง 4 นัดครับ ชนะ 3 เสมอ 1 ได้ 11 เสีย 5 มี 10 คะแนน อยู่ที่ 1 ของกลุ่ม A วันนี้ครับเบลเยียมครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับ มีโอแพนด้าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วก็มีทอสซาครับ โดกูครับ เคเตเลเล่ครับ เป็น 3 ประสานในแดนกลางช่วยกันทำเกมลุก ส่วนทางด้านอิตาลีครับมาในแผน 3-5-2 ครับ มีเลเตกีครับกับจาโคโมครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเบลเยียมครับชนะ 1 ครับเสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศสไปแบบสุดมันครับที่ 2-1 ส่วนทางด้านอิตาลีครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลไปได้แบบสบายๆครับที่ 4-1 คู่นี้ครับอิตาลีครับลอยลำไปแล้วครับพร้อมมี 10 คะแนนครับใน 4 นัดล่าสุดครับส่วนด้านเบลเยียมครับมีแค่ 4 คะแนนใน 4 นัดครับนัดนี้คงต้องเดินหน้าเก็บแต้มครับแล้ววันนี้ครับได้เล่นในบ้านครับคงต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าไม่น่าแพ้ครับหรือว่าเฉือนชนะได้เลยสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-1 คู่ที่ 2 ครับเป็นด้านฝรั่งเศสครับอันดับ 2 ของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านอิสราเอลครับอันดับ 81 ของโลกคู่นี้ครับเตะกันตอนตี 2:45 ครับที่สนามสตาร์เดอะฟองครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ -2/2.5 คู่นี้ครับเคยเจอกันมา 1 เกมครับนัดนั้นครับอิสราเอลครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่ 4-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับฝรั่งเศสครับแข่ง 4 ครับชนะ 3 แพ้ 1 ได้ 9 เสีย 5 มี 9 คะแนนอยู่ที่ 2 ของทางด้านกลุ่ม A ส่วนด้านอิสราเอลครับแข่ง 4 ครับแพ้ 4 เกมรวดครับได้ 4 เสีย 13 มี 0 คะแนนครับอยู่ที่ 4 ของกลุ่ม A วันนี้ครับฝรั่งเศสครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีมูมานี่ครับมีแบดลี่ครับแล้วก็มีเดมเบเล่ครับยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านอิสราเอลครับมาในแผน 3-4-2-1 ครับมีเอรัสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีออสการ์กับเปเรสครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุก ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านฝรั่งเศสครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะเบลเยียมมาแบบสุดมันครับที่2-1 ส่วนทางด้านอิสราเอลครับชนะ 1 แพ้ 4 ครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้อิตาลีแบบสู้ไม่ได้ครับที่4-1 ครับคู่นี้ครับเจ้าบ้านฝรั่งเศสดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับเกมนี้ครับก็คงชนะอีกครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าบ้านครับจะยิงได้เท่าไหร่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 คู่ที่ 3 ครับเราไปที่บอลโลกโซนแอฟริกาใต้ครับคู่ระหว่างทางด้านปารากวัยครับอันดับที่ 55 ของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอาร์เจนตินาครับอันดับ 1 ของโลกครับคู่นี้เตะกันตอน 6:30 ครับที่สนามเอสตาดิโออูเอโนครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับอาร์เจนตินาครับชนะ 2 ครับและเสมอกันไป 3 เกมนัดล่าสุดครับอาร์เจนตินาครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ที่1-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับปารากวัยครับแข่ง 10 ครับชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ได้ 4 เสีย 4 มี 13 คะแนนอยู่ที่ 6 ของตารางครับส่วนทางด้านอาร์เจนตินาครับแข่ง 10 ครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 ได้ 19 เสีย 5 มี 22 คะแนนอยู่ที่ 1 ของตาราง วันนี้ครับปารากวัยครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีปีต้าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีอันเมลอนครับมีโชซ่าครับและมีเอ็มซิโซครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนกลางช่วยกันเล่นเกมรุก ส่วนด้านอาร์เจนตินาครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านเมสซี่ครับมาร์ติเนสครับแล้วก็อันวาเรสครับเป็น 3 ประสานในแดนหน้าฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านปารากวัยครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเวเนซุเอลามาได้ที่2-1 ครับส่วนทางด้านอาร์เจนตินาครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มโบลิเวียไปแบบสบายๆครับที่6-0 คู่นี้ครับทีมเยือนอาร์เจนตินาครับดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับทั้งสถิติการเจอกันครับและฟอร์ม 5 นัดล่าสุดกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าไม่น่ายากเท่าไหร่ครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 คู่ที่ 4 ครับเป็นทางด้านเวเนซุเอลาอันดับ 44 ของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบราซิลครับอันดับ 5 ของโลกคู่นี้เตะกันตอนตี 4 ตรงครับที่สนามมามิวแบ็กทอสเดอะแบ็คเบอรี่ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับ -1 ลูก สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับบราซิลครับชนะ 2 ครับและเสมอกันไป 3 เกมนัดล่าสุดครับบราซิลเปิดบ้านเสมอไปแบบช็อกแฟนบอลครับที่1-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับเวเนซุเอลาครับแข่ง 10 ครับชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 ได้ 8 เสีย 10 มี 11 คะแนนอยู่ที่ 8 ของตาราง ส่วนทางด้านบราซิลครับแข่ง 10 ครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ได้ 15 เสีย 9 มี 16 คะแนนอยู่ที่ 4 ของตาราง วันนี้ครับเวเนซุเอลาครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีซาโลมอนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีมาชิครับซาวาริโนครับโซเรนโดครับเป็น3ประสานในแดนกลางส่วนทางด้านบราซิลครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีอีกอร์เคซุสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีโรลิโก้ครับมีมิลาฟินยาครับแล้วก็มีชาวินโยครับยืนเป็น3ประสานในแดนกลางช่วยกันเล่นเกมรุกฟอร์ม5นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเวเนซุเอลาครับเสมอ3ครับแพ้2ครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้ปารากวัยที่2-1ส่วนทางด้านบราซิลครับชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มเปรูไปแบบสบายๆครับที่4-0 คู่นี้ครับบราซิลครับดูดีกว่าอยู่แล้วครับทั้งนักเตะครับและทั้งแผนการเล่นครับและฟอร์ม5นัดล่าสุดครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับคงไม่ยากเท่าไหร่ครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 คู่สุดท้ายครับเรากลับไปที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับเป็นบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้ครับคู่ระหว่างทางด้านกรีซครับอันดับ 42 ของโลกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอังกฤษครับอันดับ 4 ของโลกคู่นี้เตะกันตอน 2:45 ครับที่สนามสตาดิโอสไปรอนหลุยครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับ -0.5/1 คู่นี้เคยเจอกันมา1เกมครับนัดนั้นครับเป็นทางด้านอังกฤษครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่2-1ตารางคะแนนล่าสุดครับกรีซครับแข่ง4ครับชนะ4ครับได้9เสีย1มี12คะแนนอยู่ที่1ของกลุ่ม B ส่วนทางด้านอังกฤษครับแข่ง4ครับชนะ3แพ้1ได้8เสีย3มี9คะแนนอยู่ที่2ของทางด้านกลุ่ม B วันนี้ครับกรีซครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีแวนจินิสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีคริสตอมครับกับมาซูรัตครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมรุก ส่วนทางด้านอังกฤษครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านแฮร์รี่เคนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีแจ็คกิลิตครับแล้วก็มีจูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็มีพาเมอร์ครับเป็น3ประสานในแดนกลางช่วยเล่นเกมรุกฟอร์ม5นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกรีซครับชนะ5ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์ไปแบบไม่ยากเท่าไหร่ครับที่2-0ส่วนทางด้านอังกฤษครับชนะ3แพ้2ครับนัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะฟินแลนด์มาแบบไม่ต้องเหนื่อยมากครับที่3-1คู่นี้ครับสูสีกันมากครับทั้งฟอร์ม5นัดล่าสุดครับแล้วก็การเจอกันครับผมมองว่ากับเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับกรีซน่าจะได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 1-1 สรุป5ตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านกำแพงต่ำ 2.5/3 ครับคู่ที่2ครับให้ไปทางด้านฝรั่งเศส คู่ที่3ครับไปทางด้านอาร์เจนตินาคู่ที่4ครับไปทางด้านบราซิลคู่สุดท้ายครับไปทางด้านกรีซครับหรือไม่กำแพงต่ำ 3.25 ได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว VIP จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ